บวกแบ็กมาหน่อยเด้อ อ่าสบายดีสวัสดีพ่อแม่พี่น้องมากินแกงป่านำกันเบิ่งเนาะ แกงป่า เอาดอกแคมาให้พี่น้องเบิ่งหน่อย ปิดหนึ่งเต็มสามพ่อแม่พี่น้อง เต็มสามไปใกล้ๆที่ยังเห็นคักเออ แต่เพิ่นว่าว้ายแม่ยังบ่ว่าบ่ให้กิหลอกบ่บ่ว่า
บ่แม่นบ่แม่นจิดอเด้ บ่แม่นจิดอ <laughs> คือจิดอบ่แม่น ดอกแค
<laughs> อืม
เอาไว้กินกับป่น
ดอกแคพ่อแม่พี่น้อง
กับป่นกับแจ่มกับมกใส่หมู
มามากินข้าวนำกัน
อันแต่สิมกใส่หมูอยู่
แซ่บๆ
สบายดีสวัสดีพี่น้อง มามากินข้าวนำกัน อันนี้ยังกินโตข้าวโจอยู่
อืมบอกจะเลือกมา
อันนี้ กินแกงปลาโตบักใหญ่เลยกินเบิดอยู่วะ
แกงปลาขวาง
แกงช่องโต
เป็นมันเก็บเมียนเต็มหม้อพ่อแม่พี่น้อง โอ้ตัวใหญ่
มาเด้อพี่น้องมาเด้อ กินข้าว หิวข้าวอยู่ มะเขือมักแตง ของเราก็ในสวนจังหน่อยก็ได้กินนะ
อืมตัวแซ่บพ่อแม่พี่น้อง ป้าฝนสิตกอยู่บ่นี่คือครึมๆอยู่ โยนลงให้เถาะฮ้อนกว่าล่ะ
ตกกระยากมันนะ ก็ไปเบิด
น้ำในคุยก็เบิดไป
น้ำใส่
คือจุ่มมันนั้นเพิ่นโยนลงจะเต็มคุย <laughs>
น้ำก็เบิดแล้วพี่น้อง
ตานฮ้อนหลายเพิ่นก็โยนลงให้ซะ
มีกลางได้ปะ
บ่ มันมีลูกกลางแต่กลางใหญ่
ปลาเนี่ยมันแซ่บดู เห็ด ปลามาข้าวมันแซ่บ
แม็กเขาบอก จะเราตึกกับปลาอย่าง <laughs> เอาบ่เข้าใจ
ปลาโบราณ
อืม
เป็นไรปลาโบราณ
บ่มักดอกปลาบ่หลายก้างหลาย
ประเภทเราบ่มีกลางเพราะว่ามันได้นะ
อืม ยาก
เพิ่นบ่มีกลางหลายว่ะเผาเบิดเปลือกมันพุ่นน่ะ
อืม
แบบใดก็เฮ็ดบ่ได้แล้ว
เอาไว้โดนกับบุแซบแต่คิ้ว
เป็นบักจ่อยหลาย
อืม
เขาเอาแต่ปลาวาลายปลาใบแบดใหญ่ไปปัก หยัง ช็อกเกอร์บ่แม่นปลาอิหยัง
ไซเปอร์
ใบเปอร์ตัวใหญ่ๆ มันตึกเป็นเด้
เขาตึกบุเป็นคือเขา
ว่าเฮาก็ได้ตัวใหญ่อยู่แต่ว่าปี
อืม
หากบ่ใหญ่ส่ำมันเพชรแปะเนาะ พวกเขาตัวใหญ่ดี มันเขาตึกเป็น ไปตึกน้องนั่นไปอันเขื่อนนั่น
Khamphai
อืม
อันนี้ไปสี่สิบห้านาทีเนาะ
ฮอดบ่ สามสิบประมาณนั้นน่ะ
ก็สามสิบนาทียังแหละ
แต่เฮาอยากลงในทางลงนะ ลงทางลงหวย ทางโง่กับหวยอะ คุณไปในช่วงสามปีบ่แม่นบ่
อืม
กว่าแล้วเนาะ
อืม
หลายปีแล้วบ่ได้ไป
ข้านขับรถ ไกลก็ เป็นถ้าอยากไปก็ว่าไกล <laughs> เนาะ
คือปลาปลาใหญ่ ปลาน้อยเขาบ่ได้เอา ก็บ่น้อยดอกพี่น้องปลาสกลางปลาแทมพามือนั่นล่ะ ปลานี่ ก็ตัวใหญ่อยู่แต่เขาอยากได้ใหญ่กว่านี้ เนาะ
ตัวใหญ่ให้เขาผู้หนึ่งให้เอาสองตัวได้พ่อแม่พี่น้อง
คนหนึ่ง
อืม
ไปสิว่าผู้หนึ่ง <laughs> ผู้หนึ่งเอาสองตัว
สองตัวคนหนึ่ง
คนละสองตัวสองตัวไปสองคนก็ได้สี่ตัวแต่ว่าตัวใหญ่ใหญ่ดี เพิ่นบางจอยถามแหน่ว่าปลากดเขาหาจักโต เสือเขาหู
มันก็บ่ฮู้ดอก
อืม
บ่ได้ให้ลูกเบิ่งนะ
มันอ่านปึ้มอยู่เด้
บ่ฮู้ ผู้หนึ่งหกตัว
อืม
ปรากฏได้
หันทุเรศกระยาแล้วพี่น้องเอ้ย ปตึกประควรในร้านจะเสือ บ่ได้ตามกำหนดซ้ำ
ปรากฏใหญ่ตัวเฮาได้ เฮ็ดดอทสิแซ่บบ่พ่อแม่พี่น้องไทยเคยเฮ็ดเนาะ
ใช่ปะ
เฮาบ่เฮาบ่เคยตากจักเทื่อปรากฏ ปปลาครึ่งปลาหยังเพิ่นเฮ็ดดอทก็คือว่าแซ่บเด้อยู่บ้านเฮาเด้
บ่ใช่ มันสิหยาบมันข้อเขาบางเนี่ยคือเขาได้ชำนึงก็หยาบ
เสื้อสิเอาออกมาเฮ็ดดอทลองเบิ่งพิสูจน์เบิ่งก่อน เฮ็ดปลาแดกก็บ่แซ่บตัวใหญ่กว่า
ปลากินปลาเครื่องไม้เฮาเฮ็ดอัน ลาบแซ่บได้ค่ะ เคยกินบ่ลาบปลาเครื่อง
เคยกินเพิ่นเฮ็ดลาบซ่าบ่อยู่บ้าน
ลาบสด ลวก
อืมแซ่บ ปลาก็ได้มันหลายกระลักกระเลาะ จักเท่าใดเมืองเหมา
แต่เพียงว่ามันยังเบิดต่อ
<laughs>
ยังบ่ทันตึกเบิดคน
มันมันก็ไหลลงมาแต่เทิงพู้น แต่เขื่อนพู้น
เบิดดอก เป็นเขาตึกบ่ได้เองเพิ่น มันก็แล้วแต่บางคนอยู่อยู่เฮียนกันก็ยังบ่ได้ก็มี
แล้วแต่ดวงไผดวงมันเนาะ คือมันนั้นน่ะเจ้าตึกเอาตึกเอาเฮาเราบ่ได้
อืม
อืมว่า
ได้อยู่ ไปบ่ดูดอกกันสี่ห้าโตว ตัวใหญ่ๆ
บ่อนหาอยู่หากินโอ้ยสำบายแถวนี้เมืองใหญ่นี่หายากนะบ่อนหาอยู่หากินเนาะ
ไก่
อืมเมืองใหญ่หลายก็บ่มักอยู่มักอยู่เมืองน้อย ไปหั้นไปนี่สำบาย
นี่น้อยก็อยู่เว้นน่ะใหญ่ดีก็อยู่พอแห้งน่ะบ่ได้ขึ้นในเมืองเอกบ่เชียงตันเลย
ไปข่าวอยู่โอไฮโอไปตึกเบ็ดก็โอ้ยบักไกลๆเป็นชั่วโมง
ไอ้ว่าปานใด
อืม
ไปเห็นกระเดิบบ่ไปเห็นกระเดิบพุ่นไกลบ่
ไปตึกก็ไปตึกก็ได้แต่ปลาในเอามากินหรือว่าแซ่บกว่าปลากดก็น้อยนักใดๆพ่อแม่พี่น้อง
อยู่ตรงมันดีเพิ่นข้าวเนาะปรากฏเนาะ
อืม
มันมีเขื่อนไฟฟ้ามันเป็นหัวเป็นน้องเขื่อนเด็กซื่อๆน้ำก็บ่ได้ไหลเนาะ
อืมไหลไหลคือกันอยู่
ได้น้อยเดียวหนึงมันเขาเป็นลงไปในบ่อนปลาในน่ะมันบ่แม่นได้แบบนี้ อันนี้ได้ตลอดแตงสื่อบ่แซ่บคือแตงเฮาเนาะ
อืม
แตงเฮาแซ่บล่ะกินดอกก็ได้กินดอก <laughs>
เจ็ดคอยพุ่นละ
ใกล้สิได้กินแล้วพวกก็ไปเฮ็ดตายไปเลยเด้มักแตงพุ่มค่อยแต่เพิ่นใช้หยังว่าว่ามันทันมีหาหากระโปรงออกแต่ในซื่อๆแซ่บอิ่มแล้ว
เอาขี้ปลาบ่ไปกินการมึง
เนี่ยแต่
ไข่ปลา
คือจะกินป่นปลากับดอกแคเฮาอยู่
ยังจะมีเวลา
ป่นปลาน้ำได้
อืม
ใส่ผักหอมสีหอมๆเอ้ามันได้สิบสองน่ะกินตอนนั้นซะ
เรื่องน้ำ
มันแกงส้มค่อยมักอยู่ มาแกงส้ม สิเอาผักกาดมาแกงอยู่ปักใจปรากฏอยู่แกงจืด ผักกาดผักอันเบบี้ซอยค่อยมี ต้นใหญ่ๆเอามา ขัวมาผัด แซ่บ
สิบนาทีสิบสองไปออฟไป ปิดไป
โอเคพี่น้องกินแล้วแล้วอิ่มล่ะ มีแต่เพิ่นสิเจาะกินปลาเด็มหัวเด็มหางมันหมดนี่ล่ะ
กินแล้วคือเซลนี่ได้บาด
อยู่ดีมีแฮงเนาะพี่น้องเนาะ อย่าลืมกดไลค์กดแชร์กดติดตามด้วยพี่น้องเด้อเพื่อเป็นกำลังใจให้พวกสองตู้นี่แน่ จะคู่ว่าอันผ่าน YouTube แล้วเป็นจังไดหน้าตา <laughs> นึงมากก็อยากเห็นพ่อแม่พี่น้องที่มีนมาตอบคำถามคำเว้ากันเนี่ยอ่านหนังสือหนังสือเพิ่นเพิ่นอ่านของตัวตนของเพิ่นนี่แหละ อยากเห็นอยากอ่านพี่น้อง วินมาบอกเนี่ยเด้อพี่น้องเด้อเตะเตียนมาแหน่แนวใดก็ได้ผิดถือก็ได้
ขอบ่ม่วนขอโทษขออภัยเด้อ
อืมขอโทษเด้อพี่น้องที่ว่านั่งเทื่อก็เว้าบ่ม่วนนั่นแหละเพราะว่ามันเว้า
ว่าว่าก็จกก็เจ๊กว่าซั่นซะ
เว้าตามธรรมชาติที่เป็นอยู่ ก็สิว่าว่าบ่ม่วนแท้ๆก็บ่แม่นดอกมันเคยเว้าจั่งซี้ เฮาก็เว้าบ่บ่เปลี่ยนแปลงความเว้าเรื่องเว้าหั้นนะ อันยังเว้าคือเก่านั่นแหละ เบื้องหน้าเบื้องหลังก็เว้าแบบนี้ล่ะพี่น้อง คือเก่า บ่แม่นว่าสิเปลี่ยนมาแต่ทางหน้าบ่แม่นนะทางหลังก็เว้าแนวนี้ทางหลังก็เป็นคือเก่าบ่ทางหน้าก็เป็นคือเก่า โอเคเนาะพี่น้องอยู่ดีมีแฮง ลืมกดไลค์กดแชร์กดติดตามด้วยพี่น้องเด้อเจ็บไข้ได้พยาธิก็ช่วงหายมาดีผู้ใดก็ดี ผู้ใดกินข้าวบ่แซ่บมาเบิ่งตู้นี่กิน
แซ่บตลอด
พ่อเฒ่าเบาหวานนี่กิน
<laughs>
ในคนเบาหวานเด้อพี่น้องนี่นะ ตั้งแต่ก็สี่ร้อยพุ่น แต่แล้วก็บ่เป็นหยังดอกลงมาแล้วก็กินนั่นกินนี่ใส่แล้วก็ดูดลงมาแล้วก็เค็บแล้วก็แทดเบิ่ง คันว่าผู้ใดเป็นเบาหวานก็เบิ่งเรากินข้าวนี่ล่ะคนเบาหวานคือกันนี่น่ะ หน้าตาก็ดีเบิ่งเอานี่ หน้าแดงหุ่นๆ
เห็นเฮาคลำหลายมันก็บ่ได้แต่ภูมิต้านทานบ่ สู้กับมันเมื่อย
บ่บ่ต้องคลำดอกกินแต่อย่ากินหลายกินพอ กะว่าเฮากินหลายส่ำนี้มันเป็นจั่งใดกินน้อยส่ำนี้มันเป็นจั่งใดเราต้องสังเกตเบิ่งตัวเอง
อืม คลำให้มันดีมันบ่ดีดอกพ่อแม่พี่น้องตายครับเลยนี่น่ะ
เลือด เลือดบ่ดีบ่ดีด็อกเตอร์ก็บอกอยู่
อืม
ด็อกเตอร์อัน อินเดียเพิ่นก็บอกอยู่บ่ต้องคลำหลายคลำหลายเราบ่มีเหือมีแรงเราเมื่อย
แต่คนคลำโอ้ยเมื่อยพ่อแม่พี่น้อง
แม่บ่ได้คลำกินเบิด หมักหมูก็ฟาดครึ่งหน่วยพุ่นน่ะ
เฮ็ดเวียกก็เมื่อย
<laughs> หมักหมูหมักแตงบานๆแล้วก็กินเบิด น้ำเป๊ปซี่เป๊ปซี่
กินได้พ่อแม่พี่น้องอดบ่ได้
เมียซื้อ เมีย เมียซื้อมากินแล้วก็กินน้ำคือกันโอเค เมียก็เงินก็กินทีนึงดอกบ่ได้กินได้เลยเราบ่ได้กินคู่มื้อดอกอาทิตย์หนึ่งหรือสองอาทิตย์กินทีนึงแต่บ่ได้กินเบิดกวดดอกกินสองสามคืนที่เราอยากกินเพราะแกอยาก บ่ใช่ว่ากินว่ากินหลายเด้อพี่น้องเด้อ
บาบาเบอร์กิ้งก็โดนๆกินเทื่อนึง
โอเค เบอร์เกอร์คิง
อืม
ไอ้พิซซ่าแล้วก็กินเบอร์เกอร์คิงแล้วก็กิน อันใดเราก็กินได้เราบ่กินแต่แนวเราบ่อยาก แต่ว่าเราอันกิน น้อยบ่ก็บ่น้อยดอกก็ก็กินนะกินแล้วเราก็ สังเกตเบิ่งตัวเองว่าตัวนี้ผิดเทื่อหน้าก็สิบ่กินน่ะนะ
คันรู้จักมันเมื่อยแล้วก็พักผ่อนบ่ต้องเฮ็ดหั้นเฮ็ดนี่แฮง
โอเคพี่น้องอยู่ดีมีแฮง
ให้มันลงก่อน
โชคให้มันให้ร่ำให้รวยโอ้ยปิดคลิป ปิดช่องก่อน
บ๊ายบาย
บายเอ้า